ปกติ
ไปก็เจอห้องแล้ว อ้าวสวัสดีสี่คนเลย
เออ นี่บังเอิญหรือยังไง เออใช่ คนหนึ่งขอกล่อง
บอกว่าจะเป็นพี่อ่อยนะ
<laughs> เซฟเห็นไหมวะแล้วโดดดึงเงียบ
ใช่อันนี้รู้อยู่เรารู้ว่าเฟิร์สอะไรแต่ที่ของเขาอะ แล้วต้องการจะ save นี่ไว้ก่อนนะ save sprint ไว้ก่อน
เราคิดว่าพอเราปั่นไฟเสร็จอะเดี๋ยว sprint ก็ รีเสร็จ
เยี่ยม แล้วพักที่เสียงงี้ งี้งี้งี้
แบบ แบบดี
เรายิ้มเลยอ่ะเรายิ้มถ้าได้ยินอ่ะ
แบบนี้มาเยอะพอสมควรหรอ
มาเยอะมาเยอะแบบนี้มาเยอะอยู่แล้ว อยู่ที่ skill คนจุกแล้วว่าจะจุกให้จุกได้นานแค่ไหน
แต่คิดว่า map ที่เราไม่ค่อยรอดก็ดีเอ้ย
โอ้ยโอ้ Holy shit
ยังไงวะ แค่คนเดิมไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราตกใจอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจอ่ะ
เราตกใจเหมือนกัน
โคตร
อ่ะ
เฮ้ยโคตรง่ายอ่ะ
จริง
จริงด้วยโอ้โห เอฟ
เขาออกอาการปิงอ่ะ
โคตรปิง เยส ตาย ปิงเกิน ตกใจเลยอะ
เชี่ย อ่ะ จะตีหรือไม่ตีเอาโอ้ยปิงจัดเลย
ใช่ใช่เรางง เรางงมากเลยอย่าให้มันเดือดไป อย่าให้มันเดือด ไปดิ ไปดิ ไล่ไข่
อย่าให้ตัวง่ายๆนะ มีเปิร์ตะเกียงแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห เยส
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนปั่นไฟไวอยู่
เอาเพื่อนมา
เพื่อนกู้
เอออะ แรก
แต่ว่าไมโครคนนี้ปิด
ปิงจัดเลย ทำท่าค้างตรงหยวนอ่ะเอาสวัสดีหยวน นะเห็นหยวนนะ ชั้นสองเดี๋ยวมันดูตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
เราว่ามันดูหยวนเราว่ามันดูหยวน
เอ้ยกุญแจม่วงเออ ไปก่อนให้กุญแจม่วงครับ ไหนวะไม่เห็นเลย
มันเคยอยู่ในบ้านใหญ่มันเคยอยู่ในบ้านใหญ่
โอเคเราออกมาจากบ้านใหญ่
ไอ้เชี่ยเรากดเร็วเกิน
อย่าบอกนะว่า มัน อย่าบอกนะว่ามันจะจับแทงอีกอะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่โคตรจริงเลยระเบิดม่วงหมดแล้วสปิน
ทำอะไรกัน อย่ามาดูดเรา
ไม่ได้ดูดเรา
เน้นจะดูดอย่างเดียวเลยนี่
ดูดนะดูดหนาไปดูดไอติมนู่น
อันนี้ดูดนะอันนี้ดูดหนา
ดูดรวบเลย เต็ง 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 เสียงหัวใจโคตรเบาอ่ะ
เดี๋ยวปั่นเสร็จเดี๋ยวเราจะมาหาท่อกันครับเนี่ยคือ
เราพยายามอยู่ตรงเครื่องปั่น
โอ้ย
เข้าใจกดกระทืบเครื่องเอ้ยกระทืบเครื่องเร็วนะกระทืบเครื่องเร็ว กระทืบเครื่องเร็วตะเกียง
ปั่นขาด้วย
ต้องปั่นให้เสร็จต้องปั่นให้เสร็จ กลับมารวมแก๊งเหมือนเดิม
มันจะเรามันจะ
จัดไป
มันไม่ไล่เหมือนมันจะไม่ได้
รวดเร็วและเงียบงันเข้าไป
โดนไล่อีก มันโดดเลย
อ่ เดี๋ยวมา AFK แป๊บหนึ่ง
อ้าว
เวรกรรม
เป็น
AFK <laughs> เกินนานเกินอีกาขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าวโน่โน่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทำแบบเสียสมาธิแมลงวัน
เอาหยดมันดูดนะ รู้ทาง
เอ้า No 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 you said me too.
ไม่รู้แทงหลัง
แหวก เลย เรามีกุญแจม่วงนะปั่นเครื่องสุดท้ายเสร็จเอากุญแจไป เจอท่อจะได้เปิด ตรงมินมาเร็ว ตรงมินมาไม่ได้ตรงมินยังมา วิ่ง everyone run มันหมินยา มันหมินยา มันหมิน ไปช่วยได้นะ ไม่ได้ละ โอเค เอามันไปแล้วอ่ะมันไปแล้วอ่ะ มาเลยมาเลยมันไปแล้ว รัน ไปหาท่อกันเถิด อะไรนะเปิดประตูหรือปิดท่อ
เปิดประตูเปิดประตู ท่อมันจะเปิดต่อเมื่อเหลือคนสุดท้ายเท่านั้นหรือมีคนไปเปิดกุญแจ
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
เดี๋ยวรอแล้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 ว รอแล้ว
แป๊บนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่เนินกันเดี๋ยววิ่งกลับมา
เฮ้ย ของดี
เห็นแล้วเปล่าเราอยู่เนิน โลเซฟมา
เฮ้ยโยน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 เราเจอแล้วเราเจอแล้วตุ๊กตานม
ตุ๊กตาโนม
โยน เนินเนินเนินกลับไปตรงที่เราบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนี่เอามานี่มันนี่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  หยิบกระทืบเลยกระทืบเลย
What เอานึกว่าเจอหรอตุ๊กตาโนมอ๋อเราต้องเตะมันใช่ไหม
ให้เตะมันแล้วเราจะได้เหมือนพวงกุญแจอะ ไว้ห้อยตา
เอฟเปิด ถ้าเจอประตูเปิดได้เลยนะ
เฮ้ยนี่ท่อดวงดีจัดเลย เปิดเลย
เร็ว save ออก save ออกก่อนเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะเอาเปิดได้แล้ว
วิ่ง วิ่ง
แล้วกดรัวๆเลยทำไมมันกดไม่ได้วะ
มันมีคนบังท่ออยู่ เย้ไม่ทีรอสักที
รอบสี่ รอบสี่ใช่ไหมเนี่ย
ดี ฆาตกรใน14คนละคนอยู่ชื่อว่า ICU แสดงว่าห้อง ICU ใช่ไหม GG
เฮ้ยเอา add-on แดงด้วย
อะไรเนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะ
เอา add-on แดงมาด้วย GG Lagging LL แหลกฮ่าฮ่า Yes.
ไม่รู้ว่าปิงใครนะแต่ปิงโคตรสูงอ่ะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ